สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ High Tea with Executive รายการที่จะพาทุกท่านพบปะพูดคุยกับผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมจิบชาอุ่นๆไปด้วยค่ะ ทำให้ได้ทราบถึงแนวคิด นโยบาย แล้วก็ทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของท่านผู้บริหารแต่ละท่าน ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญศรีรัตนสถาวร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ขออนุญาตรินชาให้อาจารย์กับพี่นุ่มนิ่มนะค่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ะ ค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ
อันนี้คุกกี้กับเค้กส้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่ของพี่นุ่มนิ่มค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สบายๆค่ะวันนี้
สบาย
โอ้ยค่ะ ร้อนไหมคะอาจารย์
สบายสบาย
สบาย
สบายๆช่วงนี้อากาศเริ่ม
เริ่มเย็นใช่ใช่
เย็นเริ่มเย็นลงแล้วเนาะ
น่าจะหนาวประมาณ
โอเค
สองสาม วัน <laughs> หรือเปล่า
อืม
เหรอ
ค่ะเริ่มเริ่มคำถามกันเลยเนาะ
แค่นั้นอ่ะ <laughs> ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ ก็อยากทราบถึงหลักการและนโยบายกับการบริหารงานที่ทำให้โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณหรือว่า เอส ไอ พี เอช เนี่ยค่ะ เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อืม ก็ ต้องเอาตั้งแต่แรกเริ่มก่อนว่าทำไมเราถึง มี เอส ไอ พี เอช ขึ้น นะก็คือ เอส ไอ พี เอช เนี่ยเป็นโครงการของคณะแพทย์ ที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ สนับสนุน นโยบายของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ย เรามีปัญหาว่าการออกนอกระบบเนี่ยอาจจะต้องถูกตัดงบประมาณแล้วเราก็คงต้องทำให้ มีประสิทธิภาพ ในการที่จะ ดูแลตัวเองดูแลค่าใช้จ่ายของตัวเองมากขึ้นก็เลยก่อกำเนิดเป็น เอส ไอ พี เอช นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูที่จุดยืนก่อนว่าการเกิดขึ้นมาของ เอส ไอ พี เอช เนี่ย มันเป็นการเกิดขึ้นที่ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลเพราะว่าเราต้องการที่จะรักษา พันธกิจของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคือเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบ มันไม่ถูกต้องเรากำลังทำสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ให้กับสังคมแล้วก็มันจะเป็นแบบอย่างตอนนั้นคิดว่ามันจะเป็นโมเดลนะให้กับ หลายๆที่ในประเทศไทย นะครับแล้วก็พอเรา คิดว่าเรากำลังจะทำในสิ่งที่ดีแล้วเนี่ย ใช่ไหมเราก็ต้องคิดเอ๊ะเราจะทำยังไงมันก็มีการสร้าง vision mission ขึ้นมาว่าเราจะมี mission เป็นโรงพยาบาลที่ให้การรักษา ให้คุณภาพการรักษาระดับโรงเรียนแพทย์ เห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณไปโรงพยาบาลอื่นเนี่ยกลับมาที่ เอส ไอ พี เอช เนี่ย เอส ไอ พี เอช จะให้คุณภาพของการรักษาเหมือนกับคณะแพทย์ไม่ใช่โรงพยาบาลทั่วไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราให้การรักษาแล้วเนี่ย เรา รายได้ที่ได้รับมาเนี่ยก็จะสนับสนุนกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในการดูแล
ค่ะ
mission vision ของโรงพยาบาลศิริราชพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยผมเชื่อว่า มันเกิดมาอย่าง มีหลักการที่สมเหตุสมผลนะเสร็จแล้วเราก็แปรเปลี่ยนมาดูที่ว่าเอ๊ะเราจะ เปลี่ยนแปลงเป็นกลยุทธ์ยังไงบ้างนะเราก็เน้นที่คุณภาพ เราก็เน้นที่ความเป็นโรงเรียนแพทย์ เราก็เน้นที่ ความสามัคคี เราก็เน้นที่ การดูแลคนไข้ให้เหมือนกับเป็นบ้านที่สองเราใช้คำว่าโฮมมี่ ทั้งดูแลคนไข้แล้วก็ดูแลเจ้าหน้าที่เรานะ โดยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราให้ความสำคัญที่สุดที่คน คนเนี่ยจะต้องมีทั้ง วัฒนธรรมศิริราชแล้วก็มีค่านิยมของ เอส ไอ พี เอช แล้วก็มี จริยธรรมที่ดี มันก็
ค่ะ
สืบสานสืบเนื่องกันมาผมเชื่อว่าเราทำในสิ่งที่คิดว่าถูกต้องคิดว่าดีแล้วเราก็ ทำด้วยกระบวนการที่ดีมันก็ทำ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ก็เป็นสิ่งที่เห็นทุกวันนี้ครับ
อืม
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นหลักการแล้วก็นโยบายที่
ใช่ค่ะ
โอ้มีความแบบอบอุ่นเนาะเหมือนเหมือนอยู่บ้าน
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะอาจารย์ทราบมาว่าโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณผ่านการประเมินมาตรฐาน เจ ซี ไอ เป็นครั้งที่สามติดต่อกันแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยค่ะ ขออนุญาตเรียนถามถึงเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้ผ่านการประเมินมาได้ค่ะอาจารย์และเป้าหมายถัดไปที่อาจารย์วางไว้ว่าจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานคืออะไรบ้างคะ
ก็ คุยถึงมาตรฐานใช่ไหม เมื่อสักสิบปีก่อนเนี่ยเราสร้างโรงพยาบาลนะ เราก็คิดว่าเรามีมาตรฐานการรักษา ที่สูง ใช่ไหมปัญหาคือ เราบอกว่าเราโอเคเราดีเราเก่งแต่ปัญหาคือว่าสิ่งนั้นน่ะ มันต้องได้รับการตรวจสอบหรือการประเมินจากคนนอก
ค่ะ
นะแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเราอยู่ในโลกเนี่ยมันเป็นโลกของโลกสากล การประเมินเนี่ยเราอยากจะใช้ อะไรที่มันเป็นสากลเป็น international ก็เลย
ค่ะ
เจ ซี ไอ นะ การประเมินครั้งแรกเนี่ยโอ้โหก็แบบ เกรงมากเลยนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดแล้วเราก็อยากที่จะทำให้
ค่ะ
เราแบกชื่อเสียงของคณะแพทย์ไว้อะนะแต่ว่าไงก็ตามแต่เนี่ยพอผ่านการประเมินมาหลายๆครั้งเนี่ย เจ ซี ไอ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เราก็ได้เรียนรู้กับมันเนี่ยก็คืออันหนึ่งเนี่ย ที่ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าการแพทย์เนี่ยควรจะ ใส่ใจมากๆเลยก็คือเรื่องของคุณภาพการรักษา ซึ่งผมเชื่อว่ามันแบบ มันเป็นสำเป็นเป็นจุดที่สำคัญมากนะเพราะว่า บางครั้งเราเป็น แพทย์เนี่ย บางครั้งเรามองระบบไม่รอบคอบบางทีอาจจะเกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้เกิดปัญหา ภาษาชาวบ้านเขาบอกตกม้าตาย นะบางทีแบบโอ้โหผ่าตัดซะอย่างดีเลยผ่าตัดยากหมดแต่การติดเกิดการติดเชื้อหลังผ่าตัดเราเสียคนไข้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเหล่านี้ มันเพิ่มคุณภาพการรักษามันทำให้เกิดความปลอดภัยกับคนไข้เรา ตอนแรกๆเราทำเพราะว่า มันเป็นนโยบาย หลังๆเนี่ยเราทำเพราะว่า มันเป็นส่วนที่สำคัญ นะ ครั้งล่าสุดเนี่ย เราทำแล้วก็ เราก็ ถูก challenge จาก เจ ซี ไอ นะก็คือเหมือนเหมือนกับว่า เขามี guideline ถูกไหมแพทย์เนี่ยมี guideline เราทำทำ guideline ปั๊บเราก็ qualify แต่ว่า หมอที่รักษาตาม guideline เนี่ยดีไหมก็ดี แต่เป็นดีในระดับที่ว่าเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการ
ดีเลิศ
beyond guideline เราต้องการรักษาที่มีคุณภาพ นอกเหนือจาก guideline เนี่ยเราก็ต้องศึกษา guideline แล้วเราก็ต้องมีเหตุมีผลในการที่จะผลักดันตัวเองให้ เป็น ผู้ชี้นำหรือผู้กำหนดมาตรฐานของเราได้บางส่วนก็คือเราต้องเข้าใจมันมากขึ้นนะ ส่วนนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์กับ เอส ไอ พี เอช และเป็นประโยชน์กับบุคลากรมากใช่ไหมเพราะว่าเราเราเริ่มที่จะถามว่า ทำอย่างนี้ทำไมมันมีดีจริงหรือ แล้วก็สิ่งที่ เจ ซี ไอ นี่ที่เขาเรียนรู้จากต่างประเทศเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ apply กับเราตรงๆนะเราต้องมานั่งคิดว่าจริงๆเราจะทำมันหรือเปล่าผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ ดี ที่จะทำให้เรารันระบบโรงพยาบาลเนี่ยไปได้อย่างปลอดภัยเป็นสิ่งที่แบบ จำเป็นนะครับ
อืม
ค่ะ
คำถามเริ่มเข้มข้นคำตอบก็เข้มข้นนะคะอาจารย์
<chuckles> ได้ อาจารย์จิบชาก่อนได้นะคะ
จิบ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ชาทานขนมก่อนได้ค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะบรรยากาศชิล ๆ <chuckles>
มีเค้กส้มค่ะวันนี้
คือแต่ก่อนเนี้ย เจ ซี ไอ ผมก็ไม่ค่อยได้อินกับมันมากนะแต่ว่า ตอนเนี้ย ถ้าคุณ เจ็บป่วย
ค่ะ
อยู่ต่างประเทศ มีโรงพยาบาลสองโรง มันมีป้าย เจ ซี ไอ ตรงไหนคุณเข้าไปโรงนั้นเนี่ยผมว่า chance จะดีกว่าโอกาสที่จะดีกว่าโรงที่ไม่มี เจ ซี ไอ นะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันมีขั้นตอนที่แบบ ต้องทำตามโปรโตคอล คือบางครั้งเนี่ยเราทำตามโปรโตคอลเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามัน มันดีหรือไม่ดีแต่ว่าพอเรามันจะมาเรียนรู้ทีหลังเองว่าโอเคที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงต้องกำหนดมากขึ้นเราจะเข้าใจมันมากขึ้น
โอเค
ค่ะ
เข้มข้นค่ะอาจารย์
เขาก็เพิ่งผ่าน เจ ซี ไอ มานี่
ใช่ค่ะอาจารย์เข้มข้นมากเลยค่ะ <chuckles>
รอบแรกก็ป่ะ
หนูเป็นรอบที่สามแล้วค่ะอาจารย์
อ๋อรอบที่สามก็อยู่มานานแล้ว
ช่วยช่วยบรรยายให้ฟังแบบถึงบรรยากาศได้ไหมคะพี่โทมี่
ค่ะอยู่มานานแล้ว อ่าจะค่อนข้างเข้มข้นเลยทั้งผู้บริหารหรือแม้กระทั่งทีมพยาบาลหรือว่าสหวิชาชีพอื่นๆเนี้ยค่ะก็จะค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นสัปดาห์ที่จริงๆเราย้อนตั้งแต่หนึ่งร้อยวัน เจ ซี ไอ อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ <chuckles> เข้มข้นกันมากๆเลย
โอเค
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ <chuckles>
สุดยอดเลยค่ะอาจารย์คะถ้างั้นขอเรียนถามอีกคำถามหนึ่งแล้วโครงการใหม่ๆที่ทางศิริราชปิยมหาราชการุณจะริเริ่มในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอะค่ะ จะมีโครงการอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็ เยอะเลยเนาะก็คือมันมีโครงการหลายแบบก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะ ทำให้ องค์กรเนี่ย มี ความมั่นคงใช่ไหมครับตอนนี้เราคิดว่าเรามีคุณภาพที่ค่อนข้างมั่นคงเราเรียกเครดิต เจ ซี ไอ มาหลายครั้งแล้วแล้วเรามีที่สำคัญก็คือเรามี ทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคือบุคลากรของเรานะครับ แล้วก็เรามีบุคลากรที่มีความเข้าใจ ตอนนี้ผมเชื่อว่าเรามีความสมานฉันท์มีความสามัคคีแล้วเราก็จะก้าวไป ในแนวทางด้านการแพทย์นะครับ การแพทย์ของเราเนี่ย เราจะเน้นไปใน ความลึกของการแพทย์ยกตัวอย่างเช่นใครทำอะไรไม่ได้เราทำได้
ค่ะ
หรือว่าเขาทำอะไรได้เราทำอะไรได้แต่เราต้องมีผลลัพธ์ที่ดีกว่า อันนั้นก็จะเป็นแนวทางของ โปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในใน
อนาคต
อนาคตอันนี้คืออันแรกใช่ไหม อันที่สองเนี่ย ก็ ต้องขอบคุณคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพราะว่า อัตราการครองเตียงเนี่ย มีเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคยเจอไหม คือแน่นมากเลยใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเราต้องพยายามบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นะครับก็คือ คนไข้มาได้รับการบริการที่ดีรวดเร็วกลับไปปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดอัตราการครองเตียงต่ำ ประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล ไม่มีข้อแทรกซ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางของทางด้าน การพัฒนาในอนาคตจะไปทางด้านการแพทย์ที่ลึกขึ้นจะไปทางด้านประสิทธิภาพที่ มากขึ้นแล้วก็ หลังๆนี้เราก็ พึ่งพิง ไอ ที มากขึ้นตอนนี้ก็ ในโรงพยาบาลก็มีหุ่นยนต์วิ่งไปวิ่งมาส่งของส่งของนะครับมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยและในอนาคตก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าอันนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่เรา ต้องพึ่งพิงในอนาคตนะแล้วก็ เราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆในการที่จะ ทำให้เกิดการพัฒนาต่อสังคมล่าสุดเนี่ย เจ ซี ไอ มานะเขาประทับใจไอ้ตู้ยาเรามากเลยเรา มันเป็นตู้ยาที่เราคิดขึ้นเองกับ vendor นะ คือสามารถที่จะให้พยาบาลมา เบิกยาออกไปอ่ะโดยที่มันโดยที่ไม่ต้องมี pharmacy มาคุมแต่ว่าตู้นี้สามารถควบคุมได้ก็เรากำลังพยายามจดลิขสิทธิ์อยู่เขาก็พยายามให้เราไปจดลิขสิทธิ์เพราะว่า อาจจะเป็นที่แพร่หลายในประเทศหรือว่าในต่างประเทศได้เหมือนกันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันก็เป็นไปในทางด้านของ innovation ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปเกือบทุกทางใช่ไหมทางด้านการแพทย์เราก็ไปทางด้านประสิทธิภาพการทำงานเราก็ไปทางด้าน ไอ ที เราก็ไปทางด้าน innovation เราก็มีนะจ๊ะ
ค่ะอาจารย์ถ้าพูดถึงไฮไลท์สามเรื่องอะค่ะอาจารย์ด้านการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณนะคะอาจารย์ มีไฮไลท์อะไรที่สามารถดึงดูดผู้ป่วยอะค่ะอาจารย์ให้เข้ามารับการรักษาพยาบาลค่ะอาจารย์แล้วก็ อาจารย์วางแผนไฮไลท์ที่สี่ค่ะที่จะทำหน้าที่เป็นแม่เหล็กในการดึงดูดผู้ป่วยและสร้างชื่อเสียงให้โรงพยาบาลมีอะไรบ้างนะคะอาจารย์
คือคนที่หลั่งไหลมาศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ย เพราะว่าเขาเชื่อในศิริราช ถูกไหมก็คือมันไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะเป็นความเชื่อใจของคนไข้ต่อ คณะแพทย์ศิริราชนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือ ตัวความเชื่อใจไม่พอเนี่ยมันเป็นคุณภาพระดับโรงเรียนแพทย์
ค่ะ
แล้วก็ที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือ มาแล้วเนี่ย ได้ทำบุญ เรามี concept giver receiver คือคนไข้เนี่ย มารับการรักษาพยาบาลแต่ว่าเขา ให้ ความสนับสนุนกับกิจกรรมของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็คือ จะใช้ว่ากำไรก็ได้หรือว่าจะใช้ว่ารายได้ที่มากกว่าค่าใช้จ่ายเนี่ย เป็นของเจ้าของก็เจ้าของคือใคร เจ้าของคือคณะแพทย์นะก็คืออันนี้เป็นโรงพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย กำไรทุกบาททุกสตางค์ มันเป็นของเจ้าของอ่ะ คนไข้เขาก็รู้สึกว่าเขาเขาเขาชอบในสิ่งนั้นแต่ในอนาคตเนี่ยเราจะเป็นที่ที่แบบ เป็นที่ที่ รักษาโรคยากๆโรคที่คนอื่นก็ทำไม่ได้เราจะทำได้การผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์เนี่ยเรามีมาแบบตลอดเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีการ ทำหัตถการที่ที่อื่นทำไม่ได้เราจะทำได้อันนี้ก็คือจะเป็นจุดดึงดูดเขาเข้ามาเพราะว่า อันหนึ่งก็คือ เราอยู่ไกล ใช่ไหมเราอยู่ฝั่งธนนะ เราไม่อยากให้ คนไข้ต้อง ฝ่าฟันข้ามน้ำข้ามทะเลมารักษาหวัด ใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาจะมาเนี่ยเขาจะต้องมารับการรักษาที่เขาคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้เช่นเขาจะมาผ่าหัวใจนะเขาจะมาผ่าสมองนะเขาจะมารักษาโรคมะเร็งนะอันนี้จะเป็นจุดแข็งของเราใช่ปะ
ท่านพักดื่มชาก่อนได้นะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะทานมาอิ่มจ้ะ
อ๋อชามาอีกแล้วค่ะอาจารย์
ทำมาอิ่มแล้ว โอเคค่ะอาจารย์ปัญหาและอุปสรรคในการทำงานที่อาจารย์พบในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องรีบแก้ไข
ปัญหาที่จะต้องแก้ไขมันจะไม่มีคำตอบเพราะว่า ด้วย setting ที่บอกนะนะ ไม่ได้อยากไม่ได้อยากใช้ภาษาอังกฤษนะแต่ว่ามันจะคล้ายๆกับ too good to be true อ่ะ ถูกไหมโอ้ โรงพยาบาล ให้การรักษา ระดับคุณภาพของโรงเรียนแพทย์
ค่ะ
ได้ทำบุญด้วยได้สนับสนุนโรงเรียนแพทย์ด้วย ถ้าค่าใช้จ่ายเราเนี่ย ราคายาเราเนี่ยหรือค่าใช้จ่ายเราเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วจะจะถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำตอนนี้ปัญหาคือแรงศรัทธาเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เรา service คนไข้ไม่ทัน
ค่ะ
อัตราเตียงนี่คือแบบ เต็มตลอดเวลา แล้วก็พอคนไข้มาไม่มีเตียงก็ต้องส่งไปอยู่โรงพยาบาลอื่น ก็ ไปโรงพยาบาลเอกชนแถวแถวรอบข้างบ้าง นะครับอันนี้ก็ มันจะเป็นปัญหาที่ ยังไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง การเพิ่มเตียงนี่อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเพราะผมเชื่อว่าถ้าเพิ่มเตียงอีกก็เต็มอีก ก็คือ ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยมันแบบ มันมหาศาล
มาก
มากใช่ค่ะ
จริงๆนะผมคิดว่าเราแต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย เราก็จะพยายามไม่ทำให้เขาผิดหวัง นะจ๊ะ <laughs> อันนี้กลายเป็นปัญหาที่แบบแก้ยาก
แก้ยากจริงๆน่าจะเป็นปัญหาที่เป็นมานานเนาะเพราะว่า
นะ
ประชาชนคนไทยอะก็ศรัทธากับโรงพยาบาลศิริราชมามานานอะ
อืม แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจแล้วไงครั้งแรกที่เราทำ เจ ซี ไอ เขาบอกโอ้ดีนะทำ เจ ซี ไอ แล้วคนไข้จะได้เยอะๆขึ้น เราบอกว่าเราทำ เจ ซี ไอ เนี่ยเราไม่ได้อยากให้คนไข้เยอะเราอยากจะรู้สึกว่า
ค่ะ
ระบบ เจ ซี ไอ มันเป็นยังไงคุณภาพของ
ค่ะ
เจ ซี ไอ เป็นไงเพราะเราอยากได้ระบบคุณภาพเพราะเราไม่ได้อยากมีคนไข้เยอะเขาก็เลยบอกมองเราแล้วเขาก็งงๆอยู่ว่าเออตกลงคือเราทำคุณภาพเพราะเราอยากได้คุณภาพในโรงพยาบาลเอกชนที่ทำ
ค่ะ
เจ ซี ไอ ส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเอา เจ ซี ไอ เพื่อที่จะประกันคุณภาพเพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่าไปโรงพยาบาลแล้ว แล้ว ปลอดภัยแต่ของเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเพราะว่า เรา แน่นมากนะครับ
แน่นค่ะ
คนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ประชาสัมพันธ์เลย เราก็บอกว่า <laughs> เราไม่รู้จะประชาสัมพันธ์ยังไงเพราะว่าประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ย บางครั้งจะโดนต่อว่า
อ๋อค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ย วันรุ่งขึ้นหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยจะมีโทรศัพท์เข้ามาเต็มเลยมานัดตรวจแต่นัดไม่ได้คนไข้เขาก็จะรู้สึกผิดหวังไงเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะฉันอยากมาตรวจทำไมฉันมาตรวจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ก็จะเป็นปัญหาของเราอยู่ซึ่งเราพยายามแก้ไขอยู่นะครับ
ค่ะ ขอถามถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของอาจารย์ได้ไหมคะ
อืมเราก็ เคล็ดลับของการดูแลสุขภาพสุขภาพของคุณคือสุขภาพใจกับสุขภาพกายอ่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ตอบเลยค่ะ
<laughs> มันก็ต้องมีสุขภาพใช่ไหมมันก็ต้องมีทั้งสุขภาพ
<chuckles>
กายและใจ
กายกับสุขภาพใจสุขภาพกายคุณต้อง กินดีอยู่ดีมั้ง ต้องกินน้อยนะ ต้องกินน้อย
ค่ะ
กินยังไงคะอาจารย์
ๆถ้ากินสองมื้อได้ก็ดี
อ๋อ
<chuckles> อ๋อปกติอาจารย์ทานสองมื้อ
ไม่ค่ะแล้วแต่แต่ว่าถ้าเกิดจริงๆสามมื้อมันเยอะไปผมเชื่อว่าบางวันก็สองมื้อก็ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะแล้วก็ การ ได้เคลื่อนไหวได้ออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมเป็นแฟน
ค่ะ
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
นะว่ายเกือบทุกวันเลยแต่ว่าตอนนี้มันเย็นต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วสุขภาพใจก็ต้องแบบ เรียนรู้ที่จะหยุดคิดบ้าง
<chuckles> ค่ะ
หยุดหยุดคิดยังไงคะ
อ่ะต้องหยุดคิดไงไม่งั้นถ้าเกิดเราคิดตลอดเวลามันเหนื่อย
เหนื่อย
เรื่องงานอย่างนี้ใช่
ค่ะ
เออต้องเรียนรู้ที่จะหยุดคิดบ้าง
ไหมคะ
อืม
หยุดคิดแล้วก็ดีขึ้น
หยุดคิดมันจะได้พักไง
ค่ะ
สุขภาพใจก็ดีขึ้น
อ่ามันจะได้พักไม่งั้นคุณคิดไปเรื่อยๆมันก็เหนื่อยนะ
อืม
หยุดคิดสักหน่อยหนึ่งบางทีการออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เรา ได้หยุดคิดนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณทำงานนะมันเหนื่อยมากเลยไม่เห็นเสร็จสักทีหนึ่ง ผมพบว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมาว่ายน้ำสักพักหนึ่งนะกลับไปนะ คุณจะทำงานเสร็จเร็วขึ้น
อืม
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดคุณจะทำจะไปบรรยายที่ไหนเนี่ยคุณต้องทำงานเนี่ยเลคเชอร์เนี่ยใช้เวลาเตรียมสไลด์สองชั่วโมงนะสมองมันไม่แล่นแล้วอะแล้วมันก็เหนื่อยเหนื่อยก็เตรียมไม่ออกนะคุณมาว่ายน้ำชั่วโมงนะคุณกลับไปนะคุณทำครึ่งชั่วโมงเสร็จอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คุณภาพก็ดีกว่าเวลาก็สั้นกว่า
เดี๋ยวต้องไปลองว่ายน้ำบ้างละค่ะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำไงก็คือแล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหน อันนึงเนี่ยที่เป็น อะไรที่เรา ไม่ค่อยมองคณะแพทย์นะก็คือ เรามี การสนับสนุนทางด้านนี้เยอะมากเลยนะ มีฟิตเนสไปเคยไปเคยไปเข้าไหม เอ่อฟิตเนสก็มีคอร์ตแบดก็มีคอร์ตเทนนิสก็มีใช่ไหมฟุตซอลก็มีแต่ผู้หญิงก็ไม่เตะฟุตซอล
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมว่าสระว่ายน้ำก็มีคือแล้วก็จริงๆเนี่ย ตรงลานเนี่ยเขาบางทีก็วิ่งกันอ่ะ คือมันเป็นที่ที่แบบ สนับสนุนการดูแลสุขภาพที่แบบเยอะมากเลยนะไม่ค่อยมีที่อื่นอ่ะบางครั้งเราเราไม่รู้ว่าเรามีอะไรอย่างเงี้ยสระว่ายน้ำเนี่ยโอ้โหไปจะไปหาสระว่ายน้ำที่ดีขนาดนี้ได้ที่ไหน
ค่ะ
นะเขาเช็คน้ำสะอาดตลอดเวลาแล้วมันก็ใกล้กับแม่น้ำเย็น
โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงชาวศิริราชซะหน่อยค่ะ
ก็ อันที่นึงเนี่ยที่ที่ผมทำงานมาสี่สิบปีเนี่ยผมอยากจะบอกว่า จงภูมิใจในความเป็นชาวศิริราชนะแต่เพราะว่า มันมีค่าจริงๆเพราะว่า เรากำลังทำอะไรที่มัน เป็นประโยชน์กับสังคม บางครั้งเนี่ยทุกคนมันมีหน้าที่ ที่จะต้องทำงานในการเลี้ยงชีพ ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นมาเป็นชาวศิริราชเนี่ย
ค่ะ
เราเลี้ยงชีพของเราเนี่ยแต่ว่า มันทำประโยชน์ให้กับ ชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยมันเป็นสิ่งที่แบบ แบบ หายากนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ก็ ศิริราชโอบอุ้มคุณเสมอนะเวลาคุณไม่สบายอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลคุณนะผมว่ามันเป็นระบบที่แบบดีมากเลยบางครั้งเนี่ย คนที่อยู่ข้างในเนี่ย จะไม่ค่อยรู้สึก แต่สังเกตว่าเวลาคนที่จากไปแล้วนะเขาจะกลับมาเสมอ เวลาเขาเป็นอะไรที่แบบ ไม่สบายมากๆนะเขาก็จะกลับมารักษาที่ศิริราชเสมอแล้วเราก็ดูแลเขาผมเชื่อว่ามันเป็นสถาบันที่แบบ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน นะครับก็ฝากไว้จงมีความภูมิใจในความเป็นศิริราช
ค่ะ เรียกได้ว่าดูแลทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะเป็นแบบเป็นองค์รวม
จ้า จ้า
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญศรีรัตนสถาวรนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็พี่น้องศิริราชคนไหนนะคะ มีคำถามที่อยากจะฝากถามถึงคณะท่านผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ สามารถส่งอีเมลมาได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ค่ะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าจะพบกับผู้บริหารท่านไหนและหัวข้อเรื่องอะไรติดตามชมได้ในรายการ High Tea with Executive ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ